อิดนี่อะไรวะ
พี่ตูนไง
อืมในชิปหายพี่ตูนนะกูรู้ <laughs> พี่ตูนนะกูรู้ มันงานอะไร
ของช้างอ่ะ อะไรอ่ะประกวดทำอะไร cover เพลงอะไรสักอย่างอ่ะ
ประกวดคูป เพลงเหรอ
ก็ชีวิตมันเป็นของเรา คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้ กี่วันเวลามีเหลือกันเท่าไร คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ใครจะรู้ คนเรายังมีสมองที่แตกต่างกัน ยังมีความฝันได้มากมาย คนเราจะมีชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ คงน่าเสียดาย ต้องขออภัยจริงๆที่ฉันไม่ได้ไปด้วย กับเส้นทางของใครที่เขาคิดว่าดี วันนี้ไม่ได้เดินตามแต่ฉันก็เต็มที่กับเส้นทางของฉันวันนี้ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา ก็ตัวของเราใจของใครของมัน ชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็นของเรา คนเราจะมีพรุ่งนี้ได้ กี่วัน เวลามีเหลือกันเท่าไร คนเราจะมีลมหายใจอีกกี่ครั้ง ยังไม่รู้ เลย ให้คิดให้ทำตามใคร ก็รู้ว่าคงดีแน่ แต่เกิดมาทั้งทีต้องทำที่ใจอยาก ชีวิตที่เป็นตัวเอง ก็รู้ว่ามันยากแต่มันต้องขอลองสักครั้ง ชีวิตจะเป็นแบบไหนคงต้องเลือกเอา ตัวของเราใจของใครของมันชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็นของเรา โอ้ ชีวิตจะเป็นแบบไหน คงต้องเลือกเอา แต่ตัวของเราใจของใครของมัน ชีวิตที่เป็นแบบนี้ คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็นของเรา มันต้องเลือกเอา ก็ตัวของเราใจของใครของมัน ชีวิตที่เป็นแบบนี้คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็นของเรา ของเรา ก็ชีวิตมันเป็นของเรา ชีวิตจะเป็นแบบไหน คงต้องเลือกเอา ก็ตัวของเรา ก็ใจของใครของมัน กับชีวิตที่เป็นแบบนี้ คงไม่ว่ากัน ก็ชีวิตมันเป็น ของเรา คงไม่ว่ากัน
เฮ้ยอิด กูว่าเรามาทำ เอ็ม วี ระลึกย้อนหลังกันดีกว่าแบบซึ้งๆ
ไม่ทำ จะทำทำไม เสียเวลา